สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเน้งก็ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิวรถเข้าใหม่ ที่บอกเลยว่าเป็น C สามห้าศูนย์ E AMG รุ่นท็อปสุด ที่สวยว้าวที่สุดในปัตตภีนะคะ เพราะคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวเบาะแดงรุ่นท็อป AMG ที่วิ่งมาแค่ เก้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ใหม่ยะใหม่มากนะคะ อย่างกับเพิ่งถอยออกมาจากเป็นป้ายแดงนะคะ แล้วเท่านั้นไม่พอเป็น เก้าพัน กิโลที่อยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา โอ้โห บอกเลยนะคะ คันนี้เนี่ยตอนที่เราไปซื้อที่บ้านลูกค้าเนี่ย เราเห็นตรงที่จอดรถแล้วเราขออึ้งอึ้งอึ้งค่ะ เพราะรถคันนี้นะคะ จอดอยู่ในห้องกระจกที่สร้างขึ้นมาสำหรับจอดรถโดยเฉพาะ เท่านั้นไม่พอค่ะ น้องมีแอร์อยู่ด้วยตายแล้วค่ะ คือวันบางวันเนี่ยหน้าหนาวเรายังปิดแอร์นอนนะคะ แต่น้องเนี่ยนะคะเปิดแอร์นอนทุกวันนะคะ เรียกว่าดูแลรักษาเนี่ยประหนึ่งไข่ในหินเลยทีเดียว ใครที่ได้ไปใช้คนต่อไปอ่ะโชคดีมาก แล้วราคาเขาเนี่ยถูกกว่ารถใหม่เนี่ยเรียกว่าล้านกว่าบาทนะคะ ในขณะที่วิ่งแค่ เก้าพัน กิโล โอ้โห ช้าหมดอดแน่ ๆ ค่ะ คันนี้ถ้าสนใจสามารถจบจองล็อกได้กลางไลฟ์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง โทรสอบถามเพิ่มเติมกันได้ในตอนนี้เลย ส่วนท่านไหนนะคะที่อยากดูรีวิวเพิ่มเติม สามารถดูสดกับเน้งได้ตอนนี้ คอมเมนต์มาทักทายสอบถามกันได้ตลอดเวลา แล้วเน้งจะรีวิวให้ท่านชมกันว่า ซี สามห้าศูนย์ อี รุ่นท็อปสุด C-Class Option S Class นั้นเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับภายนอกนะคะ บอกเลยว่ามีความสวยงามแล้วก็อลังวังเวอร์มากๆ ทั้งดีไซน์เนี่ยที่บอกเลยว่าละม้ายคล้ายคลึงกับตัว S Class มากๆ มีความสวยหรูนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุด AMG Sport Package ค่ะ เพราะฉะนั้นเขามาพร้อมกับชุดแต่ง AMG ภายนอกที่ดูหรูหรามากๆ ทั้งกันชนหน้า AMG ค่ะ ดูสปอร์ตนะคะ ด้านล่างก็จะมีคิ้วโครเมียมนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในหน้ากระจังเนี่ยยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ทั้งหน้าหลังขวาซ้ายนะคะ กล้อง สี่ ตัวที่ทำหน้าที่เป็นตารอบตัวอัจฉริยะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปโชว์ให้ดูตอนที่เข้าไปรีวิวในรถอีกทีนึง ในส่วนของไฟหน้าค่ะ ก็เป็นไฟหน้าอัจฉริยะ แอล อี ดี Intelligent Light System ไฟหน้าอัจฉริยะของเราเนี่ยเลี้ยวตามการขับขี่แล้วก็ความเร็วของรถด้วยนะคะ ภายในเนี่ยนะคะมีทั้งตัวเอ่อ แอล อี ดี มากมายนะคะ แล้วก็มีเส้นไฟเบอร์ออปติกสวยงามมากๆ ตัดกับตัวโคมในสีดำ คุณกรีธาพลบอกว่าจองเลยได้ไหมจองได้เลยนะคะ สามารถที่จะโอนโทรมาสอบถามขอบอกเบอร์อีกทีนึงค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ สามารถโทรถามรายละเอียดเรื่องของการจับจองล็อกจบจองล็อกได้เลยค่ะ ระหว่างนี้ขอรีวิวต่อไปก่อนนะคะ ภายนอกนะคะ ชุดแต่ง AMG สวยงามมาก ๆ จริง ๆ ไล่ไปนะคะ ตั้งแต่ตัวล้อแม็ก AMG ท็อปสุดนะคะ ซึ่งเป็นลายเรียกว่าเป็นสี two-tone นะคะขอบ สิบเก้า นิ้วเต็มเต็มซุ้มนะคะด้านในเป็นสีเงินสวยมากนะคะ จานเบรกใหญ่แน่นอนมากับตัวเครื่องที่แรงแล้วเนี่ยจานเบรกก็ต้องใหญ่รับการมีคาลิเปอร์เบรกที่มีโลโก้ของ Mercedes-Benz อีกด้วยนะคะด้านข้างสวยงามมากค่ะในเรื่องของเส้นสายการประดับด้วยคิ้วโครเมียมทั้งคันทั้งขอบกระจกเอ่ยมือจับประตูเอ่ยสเกิร์ตด้านข้างเอ่ยนะคะที่เป็นโครเมียมให้ความรู้สึกหรูหรามีวิบวิบวับวับนะคะด้านท้ายก็เช่นเดียวกันค่ะในส่วนของกันชนท้ายก็จะมีกันชนท้าย AMG แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะมี diffuser แบบโครเมียมเงาๆเข้ากันกับลายท่อสองฝั่งที่ออกมานั่นเองนะคะเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้างามๆกันดีกว่านะคะก็จะเปิดขึ้นมาแบบ soft ๆนะคะก็จะมีพื้นที่เก็บของอันกว้างใหญ่ แค่ในฝาท้ายเองเนี่ยมีออปชันให้รีวิวกันถึง สามสี่ อย่างด้วยกันนะคะตั้งแต่ส่วนของออปชันฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ปุ่มกดล็อกฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะท่านเห็นสลักสีดำตรงนี้นะคะมันเอาไว้สำหรับพับเบาะหลังเพียงแค่เราพับเบาะ ปลดสลักสองตัวนี้นะคะเมื่อเราเข้าไปที่เบาะหลังเนี่ยสามารถที่จะพับเบาะหลังลงได้แล้วก็ใส่ของเข้าไปยาวๆเลยนะคะออปชันส่วนที่สามที่อยากจะรีวิวคันนี้เนี่ยเป็น ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid สามารถที่จะขับได้ทั้งในระบบน้ำมันล้วนในระบบไฟฟ้าล้วนและในระบบ hybrid ที่ผสมผสานระหว่างไฟฟ้าและน้ำมันค่ะสำหรับท่านที่อยากขับโหมดไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถที่จะชาร์จไฟบ้านได้นะคะโดยการใช้ตัวเครื่องชาร์จนะคะที่เป็นสายชาร์จเนี่ยแบบง่ายๆแบบนี้นะคะให้มากับตัวรถนะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสียบปลั๊กนะคะซึ่ง อยู่ที่นี่นะคะเสียบปลั๊กเนี่ยเข้าไปเลยนะคะตรงนี้นะคะเสียบปึ้มอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเสียบเข้ากันกับตัวบ้านเรานะคะแค่นี้เนี่ยกลับบ้านมาปุ๊บนะคะชาร์จรถเสร็จก็ชาร์จมือถือตอนเช้าออกจากบ้านเนี่ยขับรถออกไปด้วยไฟฟ้าไม่ต้องเสียค่าน้ำมันแม้แต่บาทเดียวนะคะเรียกว่าเป็นเศรษฐีเนี่ยซื้อเบนซ์ซีตัวท็อปแต่เราก็รู้จักใช้เงินโดยการประหยัดน้ำมันได้ค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างนะคะอยากให้ทุกท่านดูหลังคาด้านบนเป็นสีดำนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นออปชันหลังคาแก้ว panoramic roof เต็มบานค่ะเราสามารถที่จะเปิดหลังคาแก้วด้านหน้านะคะโยกมาปิดทางด้านหลังแล้วก็ทำให้เกิดเป็นรถกึ่งเปิดประทุนนะคะรู้สึกสวยงามแล้วก็หรูหราโปร่งสบายมากๆนะคะคราวนี้เดี๋ยวพาทุกท่านเนี่ยไปรีวิวด้านในกันดีกว่านะคะคันนี้ค่ะเราเข้าออกรถนะคะด้วยระบบ Keyless Go ก็คือไม่ต้องใช้กุญแจนะคะเราสามารถที่จะใช้ตัว กุญแจเนี่ยพกไว้กับตัวเรานะคะเราก็กดสัมผัสนะคะด้านในนี่คือเปิดตรงนี้คือปิดนะคะ เปิดมาโอ้โห ต้องกั้นหายใจเพราะสวยมากนะคะ สาม สอง หนึ่ง มาชมกันเลยหรูหราสุดๆ ภายในเบาะแดงจี๊ดมากจริงๆนะคะ รูปทรงของเบาะหรูหรา แล้วใหม่มากเพราะว่าวิ่งมาเพียงแค่ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ไม่มีอะไรให้ติเลย รถใหม่กันเลยดีกว่านะคะ อย่างนี้เบาะแดงสวยงามมากนะคะ เขาจะเย็บตัดด้วยตัวหนังตัวด้ายสีดำนะคะทำให้ดูมีมิติมากขึ้น ทุกอย่างที่ท่านเห็นนี้เราไม่ได้แม้แต่ล้างนะคะ บอกเลยว่ารถเข้าใหม่แล้วเนี่ยต้องรีบมารีวิวให้ชมกันเลย เพราะว่ามันใหม่มาก ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้จะล้างตรงไหนจริงๆนะคะ แต่เดี๋ยวถ้ามาแล้วเนี่ยลูกค้าของเราทุกท่านเนี่ยเรามีบริการเคลือบแก้วให้ถึง สาม ปีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ขนาดยังไม่เคลือบแก้วยังใหม่ขนาดนี้นะคะ เคลือบแก้วจากเราแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ อ่ะนะคะ งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ขออนุญาตเน้งเข้าไปนั่งสักนิดนึงนะคะ ใหม่มากนะคะ ไม่อยากจะเข้าไปนั่งเลยจริงๆนะคะ อ่ะตัวแป้นแบกแป้นแป้นคันเร่งนี่ก็เป็นโครเมียมด้วยนะคะสำหรับตัวท็อปเหยียบเบรกค้างไว้ค่ะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทนะคะง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่เท่านี้เครื่องยนต์ก็จะติดแล้ว แต่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยใช่ไหมคะ เพราะรถคันนี้มีระบบ plug-in hybrid อย่างที่เราบอกไป สามารถทำงานได้ด้วยระบบไฟฟ้า โดยที่เครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องทำงานเลยค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเชิญทุกท่านเนี่ยเข้ามาด้านหน้ากับเน้งเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่กับ C สามห้าศูนย์ อี ตัวท็อปสุด AMG ไมล์เพียง เก้าพัน กิโล แล้วสีสวยมากๆ สีขาวเบาะแดงที่ทุกท่านชอบกันมากที่สุดเลยนะคะ แล้วถูกกว่ารถใหม่ล้านกว่าบาทในขณะที่วิ่ง เก้าพัน กิโลนะคะ ย้ำเลยว่าถูกไปล้านกว่าบาทนะคะ ไม่ได้ถูกไปนิดหน่อยๆนะคะ ราคาเราขายเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านเท่านั้น กับรถสเปคหาไม่ได้อีกแล้วในประเทศไทยแบบคันนี้นะคะ อ่ะภายในนะคะ รีวิวกันอีกสักนิดนึงนะคะ ออปชั่นท็อปท็อปมากมาย เรียกว่าจ่ายราคาเนี่ย เท่ากับ Camry ตัวท็อป แต่ได้รถออปชั่น S Class กันเลยทีเดียวค่ะ ภายในมีออปชั่นท็อปๆมากมาย ไล่จากด้านบนลงด้านล่างกันเลยนะคะ ตั้งแต่หลังคาแก้ว panoramic roof ของเรา เปิดไปค่ะชั้นผ้าก็จะพบหลังคาแก้ว จะสังเกตว่ามีทั้งตอนหน้าของผู้โดยสารแถวหน้ายังไม่พอนะคะ มีของตอนหลังด้วยของผู้โดยสารแถวหลัง เป็นแก้วทั้งบานนะคะ สวยงามสดใสมากๆ ในรถของเราเป็น AMG ทั้งหมดค่ะ ทั้งตัวพวงมาลัย สาม ก้าน AMG นะคะ ก็จะมีความจับถนัดมือนะคะ เกียร์ของเราอยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ มีปุ่มสวิตช์สำหรับ Tiptronic สำหรับการ shift เกียร์สำหรับท่านที่ต้องการขับแบบกึ่งเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ออปชันอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Burmester ซึ่งเป็นเครื่องเสียงตัวท็อปจากเยอรมันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเบนซ์ก็ใส่มาตัวแรกใน S-Class เลยนะคะ นอกจากนั้นช่วงล่างคันนี้เนี่ยเหมือน S-Class เลยคือเป็นช่วงล่างหลังระบบถุงลมค่ะ นึกภาพเรานั่งอยู่บนลมนะคะ เหมือนขี่ก้อนเมฆไปเลย เป็น C-Class ที่นั่งสบายที่สุดเท่าที่ Mercedes-Benz เคยสร้างมานะคะสำหรับ C สามห้าศูนย์ อี AMG แบบคันนี้นะคะ นอกจากนั้นนะภายในเนี่ยยังมีความท็อปอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนะคะการตกแต่งภายในนะคะที่ตัวคอนโซลกลางแล้วก็ข้างแผงประตูเนี่ยมันจะเป็นการใช้ไม้ที่จับไปเนี่ยให้ความรู้สึกเป็น texture แบบไม้ๆนะคะ นอกจากนั้นในตัวจอนะคะยังมีความไฮโซอีกหลายอย่างนะคะ ขออนุญาตเปิดจอขึ้นมาให้ทุกท่านดูสักนิดหนึ่งนะคะ นาฬิกาอนาล็อกตรงนี้ก็ดูสวยงามหรูหราเป็นที่สุดนะคะ ในตัวจอเนี่ยเน้งจะขอโชว์ออปชันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราโชว์ไปแล้วว่ารอบรถเนี่ยมันมีกล้องติดอยู่ สี่ ตัวนะคะ แต่ว่า มันเออพอประมวลออกมาเป็นภาพเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารอบคันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นอกจากนั้นเราสามารถที่จะดูหน้าหลังซ้ายขวาอีกด้วย แล้วตัวออปชันกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานี้เนี่ยเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาเข้าโหมดนะคะ เวลาที่เราขับรถอยู่เนี่ยแล้วเราเปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยอัตโนมัติเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นภาพตัวนี้คือ auto เลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องมากดหาในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ เหล่านั้นเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะออปชันอย่าง Navigator นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ ที่เขาจับมือกับ Garmin นะคะทำให้สถานที่ในนี้เนี่ยมีความอัปเดต แล้วก็ระบบ interface เนี่ยมีการใช้งานได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นนะคะ การเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆ ก็มีอยู่แล้วนะ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของโหมดการขับขี่เนี่ยนะคะ ปรับได้หลายโหมดมาก เราวิธีการปรับเนี่ยบอกเลยว่าง่ายกว่ารุ่นเก่าๆมาก เพราะว่าโหมดการขับขี่เนี่ยเขาได้ย่อลงมาเป็นปุ่มผลักขึ้นลงนะคะ ที่เรียกว่าปุ่ม dynamic ที่อยู่ตรงคอนโซลแบบนี้แล้วนะคะ จะเห็นว่าปุ่มมีความหรูหรา มีความเป็นโลหะ จับไปเนี่ยมี texture ปุ่มๆนะคะ หรูหรามาก แล้วถามว่ามีความเป็นปุ่มๆเนี่ยดียังไงนะคะ คือแทนที่ท่านเนี่ยจะต้องมากดโหมดหานะคะ แล้วถามว่าเฮ้ยเวลาเราขับอยู่เนี่ย เราจะมานั่งหาโหมดเนี่ยมันก็ไม่สะดวกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราขับขับอยู่เฮ้ย เอ้ยเอาโอเคเนี่ยเราเริ่มเข้าโซนขึ้นทางด่วนละ เราอยากเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ ง่ายมาก จุ๊บ จุ๊บเดียว รถเข้าโหมดสปอร์ตแรงบึ้มบึ้มมา พอปุ๊บอ้าวเรากลับเข้าเขตเมืองนะคะ เราอยากจะกลับเข้าไปในโหมด comfort อ่ะได้เลย แค่กดปุ่มปุ่มเดียวนะคะ เรียกว่าง่ายต่อการใช้งานมากๆนะคะ มีความเป็น user friendly แบบสุดๆเลยนะคะ นอกเหนือจากนั้นโหมดของการขับขี่เนี่ยเราก็สามารถเลือกเชื้อเพลิงได้ด้วย วันนี้เนี่ยอยากจะเติมน้ำมันนะ เพราะเมื่อคืนเราไม่ได้ชาร์จ หรือเราอาจจะไปเที่ยวไม่สะดวกชาร์จ เราจะเติมน้ำมันก็ได้ หรือเราวันนี้จะใช้โหมดไฟฟ้านะคะ เน้นประหยัดน้ำมันนะคะ ก็ได้เหมือนกันก็สามารถที่จะเลือกตามความต้องการได้เลยนะคะ และในส่วนของช่วงล่างถุงลมที่เล่าไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดปรับความสูงได้อีกด้วยนะคะ ตามปุ่มนี้นะคะ ก็คือเป็นรูปรถที่มีรูปลูกศรเนี่ยนะคะ พอเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นข้อความว่า vehicle rising นะคะ แล้วรถเนี่ยก็จะถูกยกขึ้นมานะคะ เราก็สามารถปรับความแข็งความอ่อนของตัวรถเนี่ย จากปุ่มเหล่านี้ได้เลยนะคะ เรียกว่า work มากๆนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีฟังก์ชันฝา ม่านหลังไฟฟ้านะคะ ให้เลือกกันอีกด้วย นี่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเบาะหลังกันดีกว่านะคะ ว่ามีความใหญ่โตสวยงามขนาดไหน ท่านที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์นั้นขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยวันที่เราไปดูที่บ้านลูกค้าเนี่ย เราถึงกับอึ้งอึ้งอึ้งเพราะน้องจอดอยู่ในห้องจอดรถที่เป็นห้องแอร์นะคะ เป็นห้องที่สร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะในห้องกระจกนะคะ แล้วน้องก็จอดอยู่นะคะ แบบนั้นเลยกับเป็น เก้าพัน กิโลที่ไม่ได้สัมผัสฝุ่นภายนอกเลยนะคะ ปอดพวกเราเนี่ยยังต้องสูด พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แต่น้องเนี่ยไม่ต้องสูดนะคะ เพราะน้องอยู่ในห้องกระจกตลอดเวลา เรียกว่ารักษาบะรักษารถมากแบบแทบไม่เคยเห็นที่แบบมากสุดขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยใครที่ได้คันนี้ไปเนี่ยโชคดีมากๆ เพราะคุณไม่สามารถที่จะหารถที่โปรไฟล์เขาถูกรักษามาขนาดนี้ได้อีกแล้วนะคะ ท่านไหนที่พร้อมจองเนี่ยเดี๋ยวเราสามารถเอาให้ดูได้เลยนะคะว่าบ้านลูกค้าเนี่ยเขากั้นห้องอย่างไรจอดน้องอย่างไงแล้วก็คันที่จอดข้างๆน้องก็เป็นซุปเปอร์คาร์ราคาหลายล้านเฉียดสิบล้านเหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าโชคดีมากๆที่ได้รถคันนี้มาขายนะคะ มารีวิวด้านหลังกันอีกสักนิดนึงค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเราปลดสลักพับเบาะกันไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะพับเบาะลงแล้วก็ใส่นะคะ ของเนี่ยยาวไปตั้งแต่ด้านหลังมาถึงด้านหน้าได้เลย จะเป็นถุงก๊อฟจะเป็นกระเป๋าเดินทาง จะเป็นสมบัติพัสถานใด ๆ ก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วตอนที่เรานั่งอยู่เบาะหลังนะคะ เราก็สามารถที่จะชมวิวนะคะ บนหลังคาแก้ว panoramic roof อันหรูหรานี้ แล้วก็มองไปด้านหน้านะคะ โอ้โห มีความอินแบบสุดๆนะคะ สวยงามทุกกระเบียดนิ้ว แค่ฝาปิดลำโพง ก็ดูสวยหรูหรากินขาดแล้วนะคะ กับฝาปิดลำโพง Burmester คันนี้นะคะ สวยงามมากๆคันนี้นะคะ ไม่ยุงไม่ให้ไต่อะไรไม่ให้ตอมทุกกระเบียดนิ้วจริงๆนะคะ อ่ะ นอกเหนือจากนั้นค่ะ อ่ะบ้านข้างประตูหลังนะคะ ก็ โชว์กันสักนิดนึงนะคะ คือออปชันเขาเยอะจริงๆนะคะ คันนี้เนี่ยตั้งแต่ภายนอกที่ มีความเป็น AMG Package เต็มนะคะ หลังคาแก้ว กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เข้าออกรถโดยใช้เอ่อ keyless go ไม่ต้องใช้กุญแจใช้ระบบสัมผัสนะคะ ภายในเมื่อกี้เนี่ยยังลืมรีวิวนะคะ ระบบ touchpad นะคะ สัมผัสก็ลืมรีวิวนะ ออปชันมันเยอะไปนะคะ อ่าเนี่ยสตาร์ทเครื่องเปิดไฟหน้าเราก็จะสวยๆ เนียนๆ แบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยใดๆ ใหม่เอี่ยมกริบ และนี่ขนาดที่เห็นเนี่ยคือยังไม่ได้ล้างนะคะ ถ้าล้างแล้วเคลือบแก้วให้ท่านเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ไม่อยากจะคิดเลยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ก็ขอฝากไว้นะคะ ท่านไหนที่สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของการจองการจัดไฟแนนซ์การเทิร์นรถอะไรต่างๆ ได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้าหกสี่หนึ่ง หรือแอดไลน์มาคุยกันได้ค่ะที่เครื่องหมาย at sign และตามที่ชื่อโชว์รูมของเรา Benz Motor Mall ตัวเล็กติดกันหมดเลยนะคะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ Benz Motor Mall ของเราเนี่ยยังมีรถ Mercedes-Benz บี เอ็ม และรถยนต์พรีเมียมอื่นๆ ให้ท่านเลือกอีกมากมายนะคะ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเน้งจะมาไลฟ์รีวิวนะคะ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี ค่ะ รถ เอส ยู วี แบบพรีเมียมไซส์กลางนะที่ทุกคนหามากที่สุดอีกคันหนึ่งเลยนะคะ ท่านไหนที่กำลังหา จี แอล ซี อยู่ก็สามารถที่จะคอยติดตามชมไลฟ์สดในวันพรุ่งนี้สำหรับ New Arrival ในวันพรุ่งนี้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเน้งต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามานะคะติดตามชมรีวิวของเรากันนะคะ ทั้งกดไลค์มาให้ทั้งคอมเมนต์มาให้ทั้งช่วยแชร์ให้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อย่างนั้นวันนี้นะคะเน้งกับ C สามห้าศูนย์ อี นะคะ เก้าพัน กิโลแท้ๆ สีขาวเบาะแดงคันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ